ทุงใยแมงมุมบ้านท่าแก
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาเยี่ยมชมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่าแก ตำบลศิลา
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับทำทุงใยแมงมุม
ทุงใยแมงมุมค่ะ
ทุงใยแมงมุม
ทำทุงใยแมงมุมนะครับไปดูอ่ะเป็นจังได ค่อยๆเบิ้งพ่อพี่น้องเพื่อนที่เฮ็ดอีหยังแน่ครับเริ่มจากเริ่มจากอันไหนก่อนครับคุณแม่เนี่ย
ควักได้
อันนี้อันนี้เพิ่นเอื้อนกวักได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกกวักได้นะครับเพิ่นก็กวัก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 แล้วเพิ่นก็มาใส่ ใส่อันอันอันนี้เพิ่นเอื้อนหยังเนี่ย
ไม่ตะเกียบ
โอ้อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ตะเกียบก็ได้เพิ่นก็กอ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 ม้วนได้นะครับ
ก็ได้ ค่ะ ค่ะ
ก็ม้วนได้ ได้ก็จะมีหลายสีสีต่างๆสีอันนี้คือสี
อันนี้สีมันเหมือนกันคนสี
สีฟ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นสีมีสี
มันมีทุกสีแหละค่ะแต่ตอนนี้สี
มีสีเหลืองสีเออมีเกือบทุกสีครับสีดำสีแดงมี
แล้วแต่ลูกค้าจะ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เฮ็ดไปขายมันบ่ครับเนี่ย
เพิ่นสั่งค่ะ
เฮ็ดตามออเดอร์
เพิ่นสั่งอ๋ออ๋อมีคนสั่ง
ตามออเดอร์
ตามเพิ่นทำตามออเดอร์เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ขออนุญาตซื้อวังได้เนาะนี่เนาะ
นั่งบอกไหมนั่ง
เอา
เจ้าบอกซื้อเจ้าเลย
เออแม่นางค่ะ
โอ้แม่นางสมบูรณ์แม่นางกำลังกวยลูกน้อยหลานติ
ค่ะค่ะนี่อาการกล้วยหลานนอนอยู่
กวยหลานนอนอยู่โอ้ยจะมันมีความสุขแท้เนาะ
อันของเฮาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนาะ
ต้องวิสาหกิจต้องโอท็อปค่ะ
ครับ
สองอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็อันได้ที่เฮาเฮ็ดมันมันหน่อยค่ะ
มันหน่อยติ
กำลัง
ให้ให้ร้านไปซื้ออยู่
มีคนไปซื้อให้อยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืมครับครับครับ
ก็มีเฮาก็เฮ็ดตามออเดอร์เฮาขายตามเพจตามไลน์ล่ะค่ะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามาทางเพจของคุณอ้อมใจได้เลยค่ะมีอยู่ค่ะมีเพจของอ้อมใจ
อ๋อมีเพจอ้อมใจอยู่นะครับเนาะโอเคเลย
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดส่งอยู่เฮากำลังเริ่มเลยรับงานอยู่สองเจ้า ตอนนี้ไปซื้อได้อยู่
ครับ
สมาชิกเฮาก็หลายอยู่ค่ะสิบกว่าคน
อ๋อสิบกว่าคนนะครับเนาะคุณแม่
แต่ตอนนี้งานเฮาบ่หลายเฮาก็ส่งทั่วประเทศเด้อค่ะ
อ๋อส่งทั่วประเทศครับผม
ข้างนอกพร้อม
ส่งฮอดนอกค่ะ
โอ้ส่งต่างประเทศน้ำพร้อม
ส่งนอกได้ค่ะ
โอ้เก่งแท้ๆเนาะเป็น เป็นชาวบ้านยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำ
อันเฮานี่ก็ตาสีตาสาก็บ่รู้ปานใดดอกก็มีวัยรุ่นเขาซอยส่งน่ะก็ส่งไปไกลส่งไปทางนอกทางนั้นก็มีซุมวัยรุ่นเขาพอรู้เรื่อง
อืมครับผม ดูเรื่องการ
เขาก็ส่งให้
การการประชาสัมพันธ์เนาะครับเนาะ
ค่ะประชาสัมพันธ์เฮาก็มี
สมัยเสมอมันสมัย มันสมัยหูทิพตาทิพเนาะ
อืม
จ้ะคนมีความรู้ก็
อืมอืม
เห็นไกล
มีอยู่แต่ว่าแต่ส่วนหลายก็มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ด
ครับ อืม
ซึ่งเขามีความรู้เขาก็เป็นผู้ขายทางเพจทางไลน์เขาเป็นผู้ส่งให้
ครับ อันนี้
ซอยในเด้อค่ะสนับสนุนเด้อสนใจก็ติดัต่อเพจของคุณอ้อม
คร บ ครับครับ
มีแบบ
ใจเลยเด้อ
ผมครับ
มัก
ค่ะ
ผมครับ
เลยค่ะ เพจอ้อมใจเบิ่งเอาโลดไม่อยากได้
ก็จะไปเผยแพร่
ค่ะ
พอเฮ็ดพอเพิ่นเฮ็ดจังซั่นแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดจังซี่นะครับ
ค่ะแบบนี้ก็มีแบบ
ค่ะเพชรเป็นแผ่นแล้วก็
แล้ว
แบบเป็น
มาต่อกัน
แต่รูปทรงค่ะ
เป็นแผ่นแล้วก็มีหลายรูป
ต่อ
มีหลายรูปหลาย
ทรงเนาะ
กันค่ะต่อแบบนี้ค่ะ
ทรงค่ะ
มีหลายสีโห
คุณเด็ก
ต่อ
จะต่อ
ค่ะคุณน่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นก็ต่อต่อเลี้ยงต่อ
ไป
ค่ะ
แบบนี้นะครับเนาะ
ค่ะ ต่อแบบนี้ค่ะแล้วแต่ผู้ใดอยากได้สันได้
ต่อไปเรื่อยๆสลับ อ๋
แล้วแต่เพิ่น
ยาว
อ
สั่งค่ะว่าสิให้ต่อแบบใด
อ่า
ให้ต่อแบบไหน
เพิ่นค่ะคุณนี่ค่ะ
มีหลายรูปแบบค่ะ
วุ้น
ครับ
บ่ได้
เส้น
มีหลายรูปแบบ
มีแต่มีรูปแบบเดียวทั้งเทิงคน
เส้นที่ต่อแล้วแล้วก็มีค่ะ
อ๋อมันต่อแล้วเดี๋ยวนะครับ
มีหลายรูปแล้วแต่อยากได้
มีหลายรูปแล้วแต่อยากได้นะครับเนาะ
สนใจก็เข้าเบิ่งในเพจเลยค่ะ
ค่ะ
มีหลายแบบในเพจเขามีหลายอยู่
ครับ อ๋อมีเยอะอยู่นะครับมีมีหลายรูปแบบนะครับอยู่ในเพจ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮากำลังเฮ็ดงานใหญ่อันเม็ดสี่สิบค่ะ ไปซื้อได้อยู่
อืม กำลังซื้อได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ เม็ดสี่สิบเพิ่นสิได้นั่งเก้าอี้พู้นแหล้วเฮ็ด
นะครับ <laughs>
งานใหญ่มีแต่เฮาสิได้ไปส่ง
ไปส่งเองติ
ค่ะ ไปส่งอยู่โคราชพู้นล่ะ
โอ้อยู่โคราชนะครับนี่อันนี้เพิ่นทักครับเพิ่นก็ทักค่อยๆทักไปเรื่อยๆอ่าดู
จ้า อันนี้สิเฮ็ดลายดอกไม้ค่ะต้องขึ้นแบบนี้ลายดอกไม้ค่ะ
อันนี้ทำเป็นลาย เพิ่นก็ทักเรื่อยๆนะครับ
จ้า อันนั้นเฮ็ดลายดาวค่ะ แต่ถ้าสิสั่งมาค่ะ
มัน
สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมลายธรรมดาลายพิเศษ จะเป็นลายประจำหมู่บ้านลายหมากแก่เฮานั่นก็มีค่ะ
อืม อื ม
สั่งแบบใดพวกมักปิ้นมักต่างหูก็มีหมดค่ะว่าแต่อยากได้สั่งมาโลด
นั่นมักแกอันอันใหญ่ๆ
ครับไปอ่ะ
อยากได้รูปใดคันคิดว่าบ่บ่มีลายให้เบิ่งอ่ะเฮ็ดเป็นลายมาเลยค่ะให้ภาพกราฟิกมาเลยค่ะ
อืมครับครับครับก็จะทำได้ตามตามสั่งเลยนะครับตามออเดอร์เลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับให้เผยเนาะคุณแม่คนใดไปพาผมไปเบิ่งไปบรรยายให้ในกับข้าวได้บ่ครับ
ลูกยานะคือแหน่จักหน่อย
ช่องไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกครับ
แล้วสิบอกดอก
ใจเย็นถ้ามีโทรศัพท์ก็จะเปิดให้ดูเลย
เออตอนนี้คนกับบางตาเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับผม
ยังบ่ทันมาเริ่มงาน
อ่าคุณแม่เพิ่น
ค่ะเอามีหลายรูปแบบเลยค่ะลายจังสีก็มี
ครับมีหลายรูปแบบนะ
อยู่ในกะลังก็มีได้
อัน อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นเอื้อนนี่ยังครับเพิ่นลายอย่างเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นดาวค่ะเป็นดาว
อันนี้เป็นดาวนะครับนี่เป็นดาวนะครับ
ค่ะเป็นดาว นี่เป็นดาวค่ะ
ครับนี่เป็นดาวอันนี้อันนี้เป็นยังครับคุณแม่เนี่ย
อันนี้เขาเป็นมาไอเขาเอิ่นลายสามมิติค่ะนี่
อ๋อนี่เป็นอย่างนี้ก็เรียกสามมิตินะครับเป็นลายสามมิติ
อันนี้เป็นสามมิติ อ่า
นั่นเป็นลายลูกใหญ่เฮาน่ะเป็นลายหมากแก่
อืมอ๋ออันนี้
ถ้าจังสี่ก็เป็น เป็นลายหมากแกคือ
โอ้นี่ลายบากแก่
จ้าลายประจำหมู่บ้าน
อ่านี่เป็นหมากแก
ลายประจำหมู่บ้านนะครับโอ้สวยงามจริงๆเลยครับ
อ่า ก็มีหลายรูปแบบค่ะถ้าเป็นแบบไอ้
มีหลายรูปแบบแบบนี้ก็มีนะครับ
ถ้าจังสี่เป็นซันเดเลียค่ะนี่
โอ้ โอ้โห
ถ้าเอาตรงกลางออกนั่นก็จะเป็นโคมไฟได้เลยค่ะ
ครับเป็นโคมไฟได้นะ
พวกลายกระนกพวกลาย
ค่ะ
อืมนะครับ
ถ้าจังสี่ก็เป็นดอกไม้ใหญ่
เออเป็นดอกไม้ใหญ่
ค่ะ เป็นดอกไม้ใหญ่ท่านี้ก็เป็นลายกระนกแต่เขา
นะครับ เป็นลายกระหนกเป็นลายกระหนก
รูปแบบค่ะ
ตัวอย่างไว้เบิ่งซื่อๆ
ครับเป็นตัวอย่าง
อันนี้คือเป็นตัวอย่าง แต่ว่า
เป็นตัวอย่างนะครับคุณแม่เนาะ
เขาสิบ่เฮ็ดไว้หลายเพราะว่ามันมีแมงมุม
อืมแมงมุมนะครับ
ย้ายแมงมุมมาเกาะค่ะ
ของแท้มันมาขอของปลอม
<laughs> โอ
เขาก็เทตามออเดอร์ส่วนหลายค่ะ
้ ครับทำตามออเดอร์เนาะคุณแม่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคุณแม่ก็จะทำไว้อันนี้อันนี้โชว์นะครับโชว์เป็นบางส่วน
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นบางส่วน
เพราะถ้าเอามาเยอะก็จะมีแมงมุมจริงๆมันจะมาเกาะไว้อย่างนั้น
ค่ะ
<laughs> โอ้สวยงามนะครับสวยงามมีหลายสีหลากสีมีหลายรูปแบบ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบโคมไฟก็มี หรือสนใจแบบชิ้นเล็กๆ
เป็นแบบโคมไฟกับไหม
เป็นเข็มกลัด เป็นตุ้มหู เป็นสายสอยอย่างสี่ก็มีค่ะ
ครับ
เป็นปักผมจังสี่ก็ได้ค่ะ
นะครับเนาะ เป็นประผมเนาะอืม
ถ้าเป็นเล็กๆอย่างนี้ก็เอิ้นอันเนี้ยจังสี่ เริ่มต้นจากห้าสิบบาทขึ้นค่ะ
อืม อ๋ออ๋อราคาห้าสิบอันนี้ก็สี่ห้าสิบบาทติคุณแม่อ๋ออ๋อโอ้ยไม่แพงฝีมือเป็นเป็นงานฝีมือนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้ค่ะแค่นี้ห้าสิบบาท
จะใช้มือทำล้วนๆนะครับ ไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
เป็นการทำด้วยมือ
ค่ะ
นะครับ
เป็นงาน handmade ค่ะ
เป็นงาน handmade นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ
ใส่มือล้วนๆเลยค่ะ
ใช้มือล้วนๆใช้มือทำเองช่วยๆกันทำไม้ไผ่
ไม้แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ ผ่าเองเหลาเอง
ขายทำเองนะครับ นี่ไม้ไผ่นะคุณท่านผู้ชมครับ ทุก
ลายเดียวก็
ทุกอย่าง
ลายเดียวแต่ก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ ทุกอย่างมีสิ่งเดียว มีสิ่งเดียวในโลกครับ เพราะทำแต่ละลายมันก็มีสีสันมีอารมณ์
ค่ะ
ของแต่ละชิ้นงานนะครับ
เนี่ยอันว่าใยแมงมุมตัวจริงมาก่อนแล้วนี่
อ่า
อันนี้ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะ
เป็นตัวอย่างซื่อๆ นะครับ ครับยังไงก็ขออนุญาต คุณแม่มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อทางเพจคุณอ้อมใจได้เด้อค่ะ ค่ะ ทุ่งใยแมงมุมบ้านไทยแก่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผ ม